จากที่เดินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จุดลงทะเบียนเข้าชมเดินชมธรรมชาติ ก็ เข้าไปเลยจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ อยู่ เลยลงไปเลยมีวงเวียนนะครับ ตรงนี้ นี่คืออะไรครับลานสัญญาใจ เล่งเสียงไปยังกำแพงโค้งแล้วคุณจะได้ยินเสียงที่คุณไม่คาดฝัน อ๋อครับเป็นยังไงครับยืนจุดศูนย์กลางแล้วหันหน้าและเป็นเสียงไปยังกำแพงโค้งครับ ลองดูครับมันเป็นยังไง
โลโล โล โล
ตะโกนเขาบอกตะโกน
โลเออเออ เสียงสะท้อน
เสี ยงสะท้อนใช่ไหมครับ ลองดูนะครับลองดูเลยโล1 2 3 4โอ้จริงๆด้วยครับเสียงสะท้อน โลโลโอเค จากนั้นนะครับก็เดินทางต่อไป เรามาดู แผงนะครับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับโอ้ นี่เป็นผังนะครับ ตรงนี้ เริ่มจาก เครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าหม้อแปลงแรงดันไฟฟ้า ตรงนี้เป็นอาคารสิรินธรเราอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่เราอยู่ ตรงนี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้เป็นจุด จ่ายกระแสไฟฟ้ามีจุดเฮลิคอปเตอร์ลงนะครับ ตรงนี้ถัดไปจะเป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ ต่อไปเป็นทุ่นลอยน้ำนะครับ ก็มีสถานีไฟฟ้าแรงสูงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ ง่ายๆ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว อ๋อนี่ครับมองเห็นทุ่นแล้วนะครับ มองเห็นทุ่น ครับก็จะมีประชาชน นะครับ แวะเวียนเข้ามาชม นะครับ ตรงนี้เขื่อนสิรินธรนะครับอยู่ที่ อำเภอสิรินธรจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูยังจุดนู้นอีกนะครับก็ ประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวก็จะมาเก็บภาพนะครับ ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ หลังจากที่เราเดินมาสักพักหนึ่งนะครับ จะมีป้ายเตือนนะครับ ตรงนี้เป็นวงแหวนวงเวียนวงกลมนะครับ แล้วก็เป็นจุดสกายวอล์กอ๋อตรงนี้นี่เอง ที่เป็นจุดสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวดู ตรงนี้รับจำนวนไม่เกิน15คนนะครับ เราจะดูนะครับอ๋อสกายวอล์กตรงนี้ ไม่สูงเท่าไหร่อ๋อครับเป็นยังไงบ้างครับสกายวอล์กจุดนี้ ถ้าเทียบกับ หอโหวต
อ๋อ พื้นที่พื้นที่มันกว้างกว่าหอโหวต หอโหวตด้วยความที่มันสูงสกายวอล์กมันก็เลยแคบๆนะมันประมาณแค่นี้มั้งหอโหวต
ความเสียวต่างกันเนาะ
เอออันนี้มันมีพื้นที่ยาวให้เดิน แล้วมันก็มีหลายจุด
ครับพอจะรู้ข้อมูลของเขื่อนสิรินธรไหมครับ ที่มาที่ไป จุดภูเขาลูกไหนกันลูกไหน พอจะมีข้อมูลไหมครับตรงนี้
เขื่อนสิรินธรเป็นเขื่อนดินนะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะใช้สำหรับการ ปล่อยน้ำ ปั่น เครื่อง generator นะเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นอกจากนั้นยังมีแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่มีที่ไหนทำโซลาร์เซลล์ลอยน้ำขนาดนี้
ครับ
ยิ่งใหญ่มาก
ตัวนี้จ่ายกระแสไฟกี่จังหวัดนอกครับนี่
ไม่มีข้อมูลเลยครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูสกายวอล์กตรงนี้นะครับ ก็ เอ้ย นะครับแล้วก็เดินอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่กลัวความสูงนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณลุง ซื่อๆ ซื่อๆคุณอังครับ คุณอังเรียนเชิญทางนี้นะครับ เดินมาหาหน่อยให้10 บาท ไม่ต้องจับครับ เดินตรงกลางเลยครับ โอเค ปกติ <laughs> คุณอังเป็นคนกลัวความสูงนะครับ ลงไปเที่ยวนี้ไม่เป็นไรครับ นะครับเป็นยังไง ก้มลงไปมองข้างล่างดูคุณอัง
กล้าค่ะแค่นี้หนูก็ขาสั่น
โอเค ถือว่า เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ก็สูงมากเลยอะ แต่ไม่สูงเท่า อะไรนะ
หอโหวต
ใช่อันนั้นคือแบบไปต่อไม่ได้เลยอะใจแบบ
ดูฝนเป็นยังไงครับสำหรับ ที่ไหนนะสกายวอล์กจุดนี้
อย่ามองต่ำนะคะทุกคน
อย่ามองต่ำ
มองสูงๆไว้ก่อน
ยังไม่ตาม
ถ้าเทียบกับหอโหวตแล้วครับคุณฝน
เออตอนนั้นสูงกว่ามาก
สูงกว่าและน่ากลัวมากเนาะ
มากเลยค่ะ ใช่
แล้วก็พื้นที่แคบใช่ไหม
ใช่
อืมครับ
หนูว่าไม่ได้ขึ้นไป
โอ้ยมองต่ำไม่ได้เลย
ฟังแต่ที่เขา
อย่า
โอเคนะครับ
พูดมา
แนะนำนะคะอย่ามองข้างล่าง
ครับโอเค จุดนี้ทางโน้นก็จะมีนะครับ จุดของสกายวอล์กทุกจุด
ทำไมคุณไหมหล่อจังรูปนี้
นะครับ
หรอ
โอเคนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ อยากมาเที่ยวนะครับก็ ที่
อันขอแบบขา
อำเภอสิรินธรนะครับเขื่อนสิรินธรจังหวัด <coughs> อุบลราชธานีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ